สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็มีคำเตือนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะกราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะเพราะว่าสาวโอนอยู่ที่โรงงานนะคะ ไม่สะดวกเนาะกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานเรามาสรุปกันก่อนเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ ที่สาวโอนให้ไปชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก็เข้าชุดกันนะคะ แปดสี่ มา แปดสี่ ตรงๆนะคะ มาในหน่วยเฉพาะกิจนะคะ เลขล่างเนาะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามของวันที่ ยี่สิบสาม กันต่อค่ะ ชุดเน้น ชุดเน้นแล้วก็ชุดกันนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเด้อพี่น้องไม่ชอบผ่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชุดเน้น สามเก้า แปดเก้า สามหก เก้าหก นะคะสำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น สามเจ็ด หกห้า ห้าแปด แปดหก นะคะสำหรับแนวทางวันนี้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวที่สาวโอนชอบนะคะ เดี๋ยวเน้นให้อีกทีเนาะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ตัวที่ชอบในชุดเน้นก็จะเป็น แปดเก้า สามเก้า นะคะสำหรับชุดกันชุดกันที่สาวโอนชอบก็จะเป็น แปดหก สามเจ็ด นะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะ กันลืมเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้มาทั้งล่างและก็บนนะคะ มาตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ ถึง วี ไอ พี เนาะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโอนเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนออกไปฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ